ยานแม่ของมนุษย์ต่างดาวเคลื่อนที่หายเข้าไปในดวงอาทิตย์ เกิดปรากฏการณ์แปลกประหลาดหลายครั้งที่มีผู้สังเกตเห็นวัตถุบินลึกลับที่มีขนาดใหญ่มากๆเทียบเท่ากับดาวเคราะห์ดวงหนึ่งบินหายเข้าไปในดวงอาทิตย์ มันไม่ใช่ปรากฏการณ์ที่เห็นเพียงแค่ครั้งเดียวแต่เป็นการพบเห็นหลายต่อหลายครั้งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ที่เราพัฒนากล้องถ่ายภาพและมีเทคโนโลยีการซูมภาพที่มีประสิทธิภาพสูง ไม่ใช่เพียงแค่กล้องของนักวิทยาศาสตร์และยิ่งกล้องที่มีประสิทธิภาพสูงของนาซา ย่อมสามารถถ่ายภาพวัตถุบินลึกลับนี้ได้แน่นอนอยู่แล้วแต่หลายเหตุการณ์พวกเขาเลือกที่จะปกปิดโดยลบภาพดังกล่าวออกให้เหตุผลเดิมๆเพียงแค่ว่าไม่ใช่ยานอวกาศเป็นเพียงความผิดพลาดของการทำงานของกล้อง เป็นเพียงขยะอวกาศหรือดาวเคราะห์ซึ่งวิธีการโคจรของมันเป็นไปไม่ได้เลย และหากวัตถุดังกล่าวเป็นวัตถุเป็นยานอวกาศหรือยานแม่ของมนุษย์ต่างดาวจริงก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวเป็นอย่างยิ่งที่มนุษย์ต่างดาวพวกนี้มีเทคโนโลยีที่เจริญก้าวหน้ากว่าเรามาก ที่สามารถเข้าใกล้ดวงอาทิตย์หรือแม้แต่บินหายเข้าไปในดวงอาทิตย์ ที่มีอุณหภูมิสูงมีความร้อนมหาศาลซึ่งก็แปลได้ว่าเรากำลังตกอยู่ในอันตรายเป็นอย่างยิ่ง หากมนุษย์ต่างดาวเหล่านั้นต้องการมาลุกรานโลกและไม่เป็นมิตรกับมนุษย์ เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เว็บไซต์ Daily Mail รายงานว่ามีผู้ตามล่า ยู เอฟ โอ ชาวออสเตรเลียรายหนึ่งเผยแพร่คลิปวิดีโอที่ระบุว่าจับภาพ ยู เอฟ โอ ได้ที่ประเทศออสเตรเลียเพื่ออ้างเป็นหลักฐานแสดงว่าสิ่งมีชีวิตต่างดาวมีอยู่จริง รูปแสดงวัตถุบินที่ระบุเอกลักษณ์ไม่ได้หรือ ยู เอฟ โอ เคลื่อนตัวเข้าหาดวงอาทิตย์แพร่หลายไปทั่วโลกออนไลน์เป็นนาที ยู เอฟ โอ โคจรส่องแสงแวววาวเคลื่อนตัวอย่างช้าๆเข้าไปในดวงอาทิตย์ก่อนที่จะผลุบหายไป คลิปวิดีโอลงเว็บไซต์ YouTube ช่อง ยู เอฟ โอ Invasion การบุกรุกของ ยู เอฟ โอ พร้อมแคปชั่นว่า ยู เอฟ โอ ขนาดเท่าดาวโลก เริ่มเคลื่อนตัวเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ จนในที่สุดเคลื่อนที่หายเข้าไปในดวงอาทิตย์ อีกไม่กี่เดือนหลังจากข่าวนี้ที่สร้างกระแสในโลกออนไลน์ก็มีเหตุการณ์ที่สร้างความตื่นตะลึงเกี่ยวกับปรากฏการณ์วัตถุบินลึกลับและดวงอาทิตย์ ที่เรียกได้ว่าช็อกโลกขึ้นมาอีก เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สถานีสังเกตดวงอาทิตย์ถูกสั่งปิดลงถึง หก แห่งในเวลาเดียวกัน จากการตามข่าวการสั่งปิดสถานีสังเกตดวงอาทิตย์ที่รัฐนิวเม็กซิโกโดยอ้างเหตุความปลอดภัย สถานีอวกาศ ดวงอาทิตย์แห่งชาติที่เมืองซันสปอตรัฐนิวเม็กซิโก และไปรษณีย์ใกล้เคียงอีกสองแห่งถูกสั่งปิดและถูกอพยพออกโดยกระทันหัน พร้อมกับการเสริมกำลังทหารและอาวุธ โดยอ้างเหตุความมั่นคง ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ เก้า กันยายน ยานสังเกตการณ์ของ นาซา เอส ดี โอ เห็นภาพการเคลื่อนตัวผ่านของดวงจันทร์สองครั้ง ด้านหน้าระหว่างกล้องจากยานและด้านหน้าของดวงอาทิตย์ โดยที่ดวงจันทร์อยู่ใกล้กับกล้องของยาน เอส ดี โอ จึงทำให้เห็นภาพเงาดำใหญ่กว่าดวงอาทิตย์มาบดบังดวงอาทิตย์ นาซาได้พยายามอธิบายว่าที่เห็นสุริยคราสนั้นเป็นการเคลื่อนตัวผ่านของดวงจันทร์สองครั้งที่มาบังกล้องยานสำรวจดวงอาทิตย์ ทั้งๆที่ทิศทางและเวลาไม่น่าจะใช่ดวงจันทร์ และทิศทางจากเหนือลงใต้และใต้ขึ้นเหนือก็ไม่ใช่วงโคจรของดวงจันทร์ ความจริงก็คือมันไม่ใช่ดวงจันทร์ที่จะกลับเส้นทางโคจรสวนทางกันได้แบบนั้น ยาน เอส ดี โอ ได้เคลื่อนตัวผ่านตำแหน่งของดวงจันทร์ไปแล้ว ก่อนที่เงาดำนั้นจะบดบังการมองเห็นดวงอาทิตย์ นอกจากนี้ยังมีเหตุผลที่เชื่อว่า นาซาปกปิดความลับบางอย่าง เมื่อพบว่าสถานีสังเกตการดวงอาทิตย์ถูกปิดลงถึงหกแห่งในเวลาเดียวกัน ทั้งสถานีประเทศออสเตรเลีย ประเทศชิลี ประเทศสเปน บนเกาะฮาวายอีกสองสถานี และรัฐเพนซิลเวเนีย แต่วันที่ สิบเอ็ด กันยายน มาเรีย จีน่าฮิล จากเมืองซาเรม รัฐอินเดียนา ได้ถ่ายภาพบางอย่างที่ใหญ่อลังการใกล้กับดวงอาทิตย์ เธออธิบายว่ามันคือยานอวกาศลำมหึมา ในคลิปของจีน่าที่เธอถ่ายได้จะเป็นภาพคล้ายกับวัตถุที่มีขนาดใหญ่มาก คาดว่าจะเป็นยานแม่ เคลื่อนที่อยู่ตรงกลาง ขนาบข้างด้วยยานขนาดกลาง และล้อมรอบด้วยยานลำเล็กอีกหลายลำ คล้ายกับการเคลื่อนที่ของทัพเรือที่มีเรือบรรทุกขนาดใหญ่ บรรทุกเครื่องบินขนาบข้างด้วยเรือพิฆาต เรือดำน้ำ และเรือประจันบานโดยรอบ ชีน่าได้เขียนลงในเฟซบุ๊กของเธอ เธอได้ใช้ตัวซูมติดกล้อง ไอโฟน แปด ถ่ายภาพดวงอาทิตย์ ทางทิศตะวันออกของเช้าวันนั้น ภาพที่เธอถ่ายได้เมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ยาน เอส ดี โอ ของ นาซา จับภาพวัตถุขนาดใหญ่ที่มาบดบังดวงอาทิตย์ คลิปภาพขณะที่วัตถุลึกลับดังกล่าวที่คาดว่าน่าจะเป็นยานแม่ และยานลูกเรือล้อมรอบที่ถ่ายได้โดยยาน เอส ดี โอ ของ นาซา ในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นถูกถอดเก็บไปจนหมด มีเหตุผลเดียวเท่านั้นคือไม่ต้องการให้ใครเห็นคลิปในช่วงเวลาดังกล่าว วัตถุที่เห็นในภาพคือยานแม่และยานลูกเรือลำเล็กที่มาเป็นขบวนทัพ เมื่อปะติดปะต่อเหตุการณ์ทั้งหมดจึงทำให้เข้าใจเหตุผลของการสั่งปิดสถานีสังเกตดวงอาทิตย์ถึงหกแห่งในเวลาเดียวกัน ทำไมถึงต้องมีการสั่งปิดสถานีสังเกตดวงอาทิตย์และอพยพคนออกทั้งหมด นำกำลังทหารพร้อมอาวุธเข้าไป เหตุผลที่น่าจะเป็นไปได้ก็คือสถานีสังเกตเหล่านั้นเห็นขบวนยานอวกาศ ก็เสมือนสถานีเรดาร์ที่จับตำแหน่งเครื่องบิน ซึ่งสถานีเรดาร์จะเป็นเป้าหมายหลักในการโจมตีเพื่อกั้นไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามติดตามตำแหน่งของเขา ในกรณีนี้ฝ่ายความมั่นคงอาจคิดว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในขบวนยานอวกาศคิดว่ามนุษย์กำลังติดตามตำแหน่งที่ตั้งของพวกเขา และอาจเป็นอันตรายต่อพวกเขาได้ จึงมีความเป็นไปได้ว่าพวกเขาอาจจะโจมตีทำลายสถานีเหล่านั้นฝ่ายความมั่นคงเลยสั่งปิดเพื่อกันความเข้าใจผิดของสิ่งมีชีวิตต่างดาว และที่เสริมอาวุธเข้าไปก็อาจใช้ในกรณีที่จำเป็นต้องปกป้องสถานที่นั้นๆ พวกเขาปกปิดไว้เพื่อให้มีเวลาทำงานและไม่ต้องเสียเวลามานั่งตอบคำถามที่ตอบไปแล้วก็จะมีคำถามต่อไปเรื่อยๆไม่รู้จบก็เลยบอกว่าไม่มีไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ยินอะไรทั้งสิ้น ก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวที่คล้ายคลึงกัน เมื่อกล้องโทรทัศน์นาซาบันทึกภาพวัตถุลึกลับขนาดใหญ่เชื่อว่าเป็น ยู เอฟ โอ เคลื่อนตัวใกล้ดวงอาทิตย์ รายงานข่าวโดยสำนักข่าวโคเรียแฮรัลและเอเชียนิวเน็ตเวิร์ก มีกระแสฮือฮาขึ้นเมื่อมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอที่บันทึกโดยกล้องโทรทัศน์ของหอสังเกตการณ์ดวงอาทิตย์และสุริยมณฑล หรือที่เรียกว่ากล้องโซโฮ ภายใต้การควบคุมขององค์การการบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐ ปรากฏวัตถุลึกลับใกล้กับดวงอาทิตย์โดยตีความกันไปว่าเป็นยานอวกาศของสิ่งมีชีวิตนอกโลกกระแสวิจารณ์ที่เกิดขึ้นส่งผลให้นาซาต้องลบคลิปวิดีโอดังกล่าวทิ้ง แต่ก็ยังมีมือดีดาวน์โหลดคลิปเก็บไว้ได้ทันและนำมาเผยแพร่ต่ออีกครั้ง ส่วน ยู เอฟ โอ ที่ปรากฏนั้น ลงความเห็นกันว่ามีลักษณะทรงสามเหลี่ยม คาดว่าวัดความยาวได้ประมาณ หนึ่งแสน กิโลเมตร หรือใหญ่เทียบเท่ากับดาวเสาร์ อย่างไรก็ดี ไม่มีการพิสูจน์หรือยืนยันว่าวัตถุที่ปรากฏเป็นยานอวกาศของมนุษย์ต่างดาวจริงหรือไม่ โดยที่นาซาไม่อธิบายเรื่องราวใดๆทั้งสิ้น ก่อนหน้านี้เมื่อปีก่อนก็เพิ่งพบวัตถุลึกลับขนาดใหญ่เทียบเท่ากับดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง ปรากฏในจอภาพของนักดาราศาสตร์ ผ่านกล้องเทเลสโคป ขององค์กรการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐ นาซา โดยวัตถุดังกล่าวซุ่มซ่อนอยู่ใกล้กับดาวพุธ ขณะที่นักล่าวัตถุลี้ลับจากต่างดาวทั่วโลกต่างตั้งข้อสังเกตว่ามันอาจจะเป็น ยู เอฟ โอ ลำโตของมนุษย์ต่างดาวก็เป็นได้ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ